นี่ครับเราต้มไว้สามสิบนาทีครับ ใครชอบเปื่อยๆแหมก็ต้มเป็นสี่สิบนาทีเลยครับ ยันชาแนลปอละอยากเข้าแล้วครับใส่ผักไปเลย นี่ครับแกงแค แกงแคไก่ หลังจากเอาผักใส่นะครับเราต้ม ผักไว้แหมสักห้านาทีนะครับแล้วเอาข้าวคั่วใส่เลยครับ นี่ครับ ผักเขาไม่ต้องให้เหลืองนะครับให้เขียวๆอยู่เนาะ เอาคั่วลงไปน้ำเข้มข้นเลยครับ สุดยอดครับมาเด้อครับเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับแกงแคไก่ครับ
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย เยี่ยม เหมาะเด็ดขาดเลย เยี่ยม เหมาะเด็ดขาดเลย เยี่ยม ครับผมสวัสดีครับยันชาแนลครับ ครับผมยันชาแนลวันนี้มีเมนู มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้มีเมนูแกงแคไก่ครับ วันนั้น ไก่เขาแบ่งไว้หนึ่งโคบนะครับ ไก่บ้าน เหมาะเลยนะเนี่ยแน่นจด เดี๋ยวเขาไปคั่วกับน้ำพริกต้มไปเปื่อยนะครับ ครับเขามาพอเครื่องแกงแคเขานะครับ มีไก่นะครับ ก็มีผัก ผักแกงแคนะครับผักแกงแคกับผักสปะนะครับที่เขาชอบนะครับเขาชอบผักแต่เอามาใส่ได้เลยนะครับ ดอกแกก็ได้ผักละชะอมนะครับถั่วฟักยาว ผักชีใบเลื่อยนะครับ มะแขวง มะแข้งนะครับผักพูนกนะครับใบชะพูนะครับผักเพชรนะครับ บะเขีย บะเขียก็ได้ยอดพริกก็ได้นะครับ ยอดใบพริกนะครับ ดอกงิ้ว เห็ดนางรม เห็ดฟางเห็ดเฟียงชอบอย่างก็ใส่ได้หมดเลยครับผักแกงแคเขา เอามาพอน้ำพริกแกงแคนะครับ น้ำพริกแกงแคก็มีพริกแห้งนะครับ หอมขาวกระเทียมนะครับหอมแดงตะไคร้ นี่มะแขวนนะครับมะแขวนเม็ดหอมป้อม เม็ดผักชีนะครับ ตะไคร้เขานะครับ กะปิกะปิเนาะกะปินี่ก็ขาดบ่ได้ แล้วก็นี่ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว เพิ่มความหอมเพิ่มความเข้มข้นนะครับของน้ำแกงเขานะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าผงชูรส รสดีนะครับ นี่ครับง่ายๆครับพริกแกงบ้านเฮาเมียงๆครับ ครับผมยันชาแนลก็ นำเสนอแกงแคไก่นะครับวันนี้ครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปกันเนี่ย กับข้าวเมียงๆของยันชาแนลในคลิปนี้นะครับสนับสนุนยันชาแนลด้วยนะครับถ้าเขามาพอไม่ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ช่วยรับชมเปิดรับชมกดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับเข้ามาคอมเมนต์แนะนำนะครับและการนำคลิปนะครับ หรือว่า ช่วยกันเสนอเมนูนะครับ เมนูอาหารพื้นบ้านเขานะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันเลยครับ ครับผมสำหรับพริกแกงเขากะตะไคร้กันเลยนะครับ ซอยนะครับ ไข่กับไข่หนึ่งหัวนะครับ ข่านะครับ ครับข่าใส่ลงไป ใส่ลงไป หอมขาว ใส่ลงไป นี่หอมแดงเตรียมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวใส่ที่หลังสุดนะครับใส่ก่อนได้เดี๋ยวน้ำตาไหล นี่ก็พริกแห้งมะแขวน เม็ดหอมป้อมเม็ดผักชีนะครับใส่ลงไปเลย
Okay.
สุดยอด กับข้าวเมียงเมียงบ้านเฮา ตำครับ เราตำละเอียดดีแล้วนะครับใส่กะปิลงไปครับกะปิแกงครับ เตอร์กะตำน้ำพริก ซึ่งกลิ่นหอมเครื่องเทศเขาออกมาสุดยอดครับ น้ำลายปุน้ำลายแตกหมด เออกับข้าวเมียงเมียงนะครับ ปิดท้ายด้วยหอมแดงครับ หอมแดง ตำที่หลังนะครับ เดี๋ยวน้ำมันระเหยออกมาก็ น้ำหูน้ำตาไหล ตำน้ำพริกมาแล้วสักคำต้องใส่ที่หลังสุดเนาะ สุดท้ายท้ายสุดครับน้ำปลาร้า เพิ่มความนัวครับ นี่ครับ เรียบร้อยพริกแกงแคเขา หอมสุดยอด เอ้ยถึงเหมาะแต่แต่กับข้าวบ้านเฮานี่ กระซาบน้ำพริกกับตึกน้ำลายแตกนั่นน่ะ เดี๋ยวซับไก่กันนะครับ นี่พริกแกงเฮาพร้อมตอนนี้ก็เหลือกับไก่นะครับซับไก่ครับ เรียบร้อยซับไก่ ไก่เมียงไก่บ้านนะครับ ตึกหวานจ๊วกๆครับ นี่ เรียบร้อยตั้งกระทะตั้งหม้อเลยครับ ตั้งหม้อเลยครับเอาน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ นะครับเอาพริกแกงเขาไปคั่วนะครับคั่วไฟอ่อนๆหอมๆนะครับ คั่วพริกแกงเสร็จเอาจิ้นไก่ลงไปคั่ว สุดยอดครับ พริกแกงเราไปคั่วเลย นี่ครับสุดยอดกับข้าวเมียงเมียงแกงแคใส่ไก่ แกงแคไก่ใส่ผัก ผักสปะสเปดครับ นี่ครับคั่วพริกแกงเขาไปหอมๆกันนะครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ใครบ่ชอบแบบสูตรคั่วก็เอาไป ใส่ในน้ำเลยก็ได้ครับ แต่ยันชาแนลนี่ต้องคั่วครับมันจะได้หอมนะครับ พอพริกแกงหอมก็เอาจิ้นไก่ลงไปคั่วโดยพริกเลยครับ เลย เดี๋ยว เลย ตรงนี้อย่างเหมาะเต่าแกงแคละวันนี้ นัมเบอร์วันเลยครับแกงแค แกงแคไก่ เพราะว่าพริกแกงหอมๆคั่วไก่หอมๆกันนะครับ เดี๋ยวเขาก็เอาน้ำเข้าไปใส่ต้มไก่ละไว้นะครับ เตอร์กิน กินแต่ลบอบวันแล้วครับ ถ้ามาห้าซิวมาห้าซิวเนี่ยมันต้องแบบล้ำนะกะเพรานะ ห้าซิวแล้วมันต้องสุดยอด น้ำต้องหวานจุกๆนะครับ น้ำล้างโคกกันเลยครับ ว้า นี่เติมน้ำครับเติมน้ำเพื่อท่วมนะครับ เอาตุ๋นไว้ต้มละไว้ให้ไก่สุกๆเปื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเด็ดผักครับ เด็ดผักแกงแคครับ เร่งแก๊สเลยครับ ตุ๋นละไว้ต้มละไว้เลยครับ
ปรุงเครื่องกัน
ปรุงรสเลยครับ รสดี ผงนัวนะครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าสุกแล้วเขาก็มาจิ้มกำขาดเหลือหรือว่ามันจางอะไรอย่างก็ไปเติมนะครับ <coughs> สุดยอด ปิดฝาแล้วไว้เลยครับ รอไก่สุกกับมาเด็ดผักนะครับนี่ผักเขาสปะสเปดใบพริกนี่ใบพริกแต่เหมาะครับ นี่ผักแขบผักตำลึงนะครับโอ้สุดยอดผักชีใบเลย ผักเพชร บะเขียใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับผักแกงแคเขาเด็ดเรียบร้อยเอามาล่างนะครับเออมีทั้งลูกโดดเนาะ ลูกโดดเขียวลูกโดดแดง ผักแคบผักตำลึง บะเขียบะแข้ง ผักชี เออนี่ตัวเน็ตนี่ สุดยอดนี่ นะครับล่างทำความสะอาดครับ เดี๋ยวรอไก่สุกครับ โหลยหน่อยเหรอจ้า ตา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  สุดยอดคือผมมันเดือดนะปุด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  น้ำแกงก็หอมตลบอบอวน เหมาะเด็ดขาด สุดยอดครับ เดี๋ยวรอไก่สุกถึงสักสามนาทีครับ นี่ครับห่อต้มไปสามสิบนาทีครับ ใครชอบเปื่อยๆแหมก็ต้มเป็นสี่สิบนาทีเลยครับ ยันชาแนลปอละอยากเข้าแล้วครับใส่ผักไปเลย นี่ครับแกงแค แกงแคไก่ สุดยอด เดี๋ยวรอผักสลบสักหน่อยนะครับผักเขาจะเบาเหลืองเนาะเอาหมกเขียวๆนะครับ เดี๋ยวก็มาใส่ข้าวคั่วสุดยอดครับ นี่ครับเดือดปุดๆเลย สุดยอด เออน้ำลายแตกหิวกันหิวข้าวผมแล้ว แกงแคไก่ กับข้าวเมียงเมียงบ้านเฮาครับ สุดยอด หลังจากเอาผักใส่นะครับพอต้ม ผักไว้หำสักห้านาทีนะครับแล้วเอาข้าวคั่วใส่เลยครับ นี่ครับ ผักเขาเหมือนต้องให้เหลืองนะครับให้เขียวๆอยู่เนาะ เอาคั่วลงไปน้ำเข้มข้นเลยครับ สุดยอดครับมาเด้อครับเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับแกงแคไก่ครับ ครับผมสวัสดีครับยันชาแนลครับครับผมยันชาแนลในคลิปนี้นำเสนอเมนูแกงแคไก่นะครับไก่บ้านนะครับ พร้อมวิธีทำนะครับมาเด้อครับมากินข้าวด้วยกันครับแกงแคไก่ครับ ก่อนจะกินข้าวนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยสนับสนุนยันชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับ มาครับจัดการละหิวข้าว แกงแคกับข้าวเมียงเมียงบ้านเฮาครับ กินกับข้าวนึ่ง อันดับแรกจิ้มน้ำมาก่อนเนาะ อืมสุดยอดแบบผิดหวังครับ อ๋อกินร้อนๆเลย เข้าแล้วกันไหม
เอาเลยเจ้า
แกงแคครับแกงแคมาเด้อ ถ่ายวิดีโอ <laughs> ฮ้อน ควันขึ้นกุ้มๆแล้ว
เอาโอ้ยอยู่บ้านแล้ว
เออครับของแท้แล้ว
เราสอนกัน
เอา
เฮ็ดอันนี้บัตรนะ ของไพ่อย่างจอวีซ่าในหกพันก่อน แสดงว่าถ้าโทรว่าเงินนี้ไปว่าสักเจอโควิดเนาะ ไป ตรงอันอันจันไอ้จันตัวตมเพราะว่ายูโรเนี่ยเขาปานเพื่อไปโล สามพันนะ
ใจแต่ว่าเราเรา ไปที่เรา
เอาเอาไป
สุดยอด
สองคนอ่ะ
สองคน
เอามีแล้วก็มีกันดีแล้วก็ดูสถานการณ์ห้างานงาน ต้อง ได้
เขานึ่งกำใหญ่ๆมีหยอดน้ำแก้วเนาะถ้ามีหยอดน้ำแก้วใส่แหมเหมาะเลย มาเด้อครับ อืม
แต่แล้วตัวคุณบาทนะ
นี่ลูกโดด สุดยอด
ใช่ผมส่วนประเทศไทยโยมาเลยค่ะ
นะถ้าผมมีบัตร เปิดบ่เปิดก็เมื่อใดแต่เข้าเพลงคัดซื้อๆเนาะ
เราจะเอาข้าว
ข้ามตัวมาข้ามไปไหนแล้ว ข้ามเป็น ข้าม
ไปไหนเขากักตัว
กับตัว
ทำไมอะขนาดหลังคา หมอยขึ้นห้องเนาะเออผายปืนอยู่กับฟางค่าแล้ว ว่าพวกไอ้ไม่เอาไปผายปืนอยู่กับฟางค่า ผมรอดมาถึงทาง
พวกไอ้ไม่นะ
เออผมรอดมาถึงทาง
กับข้าวเวียงเวียงบ้านเฮาครับแกงแค
แต่ว่ามันข้ามขึ้นห้องเรา
มาเด้ อ
เนี้ยเรียกเมื่องานคนไปผายปืนยืนช้าแล้ว
ผู้ไกลกว่ากัน
เรื่องจะเข้า
เราจะมารู้เรื่องผู้น้อยมา
เขาพูดมา
เออ ตึงเผ็ดตึงฮ้อน
วันเสาร์ก็เดินสาย แข่งกัน
ห้าครั้ง ถ้ารับไปเทละห้า ห้าเข็ม ห้าเข็มแต่ว่าห้าแค่แรง
มาทำต้นสบานเขาเขา ตั้งใจมาทำต้นสบาน
อืม เดี๋ยวมันบอกให้เดี๋ยวมันให้ มันให้ ให้
ถ้าเข็มก็ว่า
นะ
เขาคือ
มะละ
คน
ยอดมะฮอยดอกหน่วยมะฮอย
คนแบบ
อ่ะสุดยอด
จะน้อยจะ โอ้ยไปไป
ต้นไหนว่าเดียว ต้นไหนว่าเดียว
แล้ว
อ่าสุดยอด อิ่มแน่นจดครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวป้ากันคลิปต่อไปครับขอบคุณที่ติดตามยันชาแนลครับขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ